ครับวันนี้จะมาซ่อมไม้ปิงปองซึ่ง หักกึ่งเลยนะครับ วิธีการก็คือใช้เหล็กตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปครับ นะดาม ไปดูกันครับ โอ้โห
ตอนนี้ไปสวยงานละ
หืม
ไม่ไม่ไม่มีตัวเลย จำได้ จำได้ในอดีตอ่ะ มัน
หมอซ่อม <laughs> อันนี้เดี๋ยวต้องเดี๋ยวทำมันนี่กระเจาะเพิ่มเพราะว่า เอายาวๆไปเลยก็ได้ ตอนนี้ใส่เหล็กดามไปเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะใส่ด้วยกาวกาวห้อน
เออมันมา
รอให้แห้งครับ เมื่อเหล็กกับกาวแห้งแล้วนะครับ ต่อไปมาใส่ด้ามของครับ อันนี้ใส่ทีละสองเลยนะครับ แล้วก็กดแน่นๆครับ เป็นร่อง นะครับ เราจะใช้วิธีเอากาวห้อนเข้าใส่ครับ แล้วก็ใช้ขี้เลื่อยขี้เลื่อยละเอียด เข้าไปใส่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูวิธีการครับ นี่ครับ ตอนนี้เสร็จแล้วแล้วก็ผมได้ทดสอบแล้วก็คือเหมือนไม้ที่บ่เคยหักมาก่อนเลยครับ เหลือแต่ใจกระดาษทรายนะครับ ในการคัดให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็สวยงามครับ เหมือนเหมือนไม้ที่บ่เคยหักเลยครับ ใจได้ปกติครับผม
โอเค จะไปเอาใหม่ไหม ใหม่ <coughs>
เสร็จเรียบร้อย เหลือแต่ร่องรอยประสบการณ์ครับ ข้างในดามด้วยเหล็ก ตีได้เหมือนเดิมครับไม่สั่นครับผม